สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง S P Center Car ขงเบ้ง หนึ่งแปดหก สำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะพาทุกคนมาดูตัวรถเข้าใหม่นะคะ สดๆ ร้อนๆ เป็นคันนี้เลย MITSUBISHI XPANDER นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูนะคะ บอดี้ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถกันเลย ตัวรถนะคะมาพร้อมไฟคู่หน้า เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม พร้อมโลโก้ของ Mitsubishi อยู่ตรงกลางนะคะ โลโก้ของตัว Xpander อยู่ตรงกลางสลักมาให้อยู่ครบไม่มีจุดไหนหายไปนะ ทะเบียนรถนะคะ หนึ่งขอไข่สอเสือ สี่หนึ่งเจ็ดสี่ นะคะ ไปกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้ว มีในส่วนของตัวไฟด้านล่างนะคะ กรอบดวงไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดบอกเลยว่าโฉมนี้เป็นโฉมที่ขายดีมากนะคะ ต้องบอกเลยนี่ ถัดมานะคะ เรามาดูตัวล้อแม็กกันบ้าง ตัวแม็กคันนี้นะคะ เป็นแม็ก two-tone ดำตัดโครเมียม หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย พร้อมกับตัวยางนะคะ ที่ลูกค้าจะได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ สัปดาห์ที่ สี่สิบสาม พร้อมกับตัวโช้คด้านในนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้าง หูกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าปรับออโต้ได้เลยนะ รีดยาวนะคะ เป็นโครเมียม พร้อมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานรอบคันนะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดของ Xpander ติดมาแล้วนะ นี่เลย เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวรถสวยมาก สภาพคือดีมากเลยนะคะ ที่สำคัญได้รถสีเทาแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ดูดีมากๆ ด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เรียงกันสวยๆแบบนี้เลย นี่ ด้านบนนะคะ มีสปอยเลอร์นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามคีบฉลามด้านท้าย แล้วก็มาพร้อมกับตัวไล่ฝ้าด้านหลังนะ มีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะคะ พร้อมกับกล้องนะคะ มองด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยเลย นี่ มีในส่วนของตัวโลโก้อยู่ครบ พร้อมกับตัวด้านหลังนะคะ ที่เป็นสเกิร์ตนะคะ พร้อมไฟทับทิมคู่หลัง มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน จองออกรถคันนี้นะคะ เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ จองออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่จะได้ไปได้รถปีใหม่ไมล์น้อยและก็ราคาถูกด้วย เราไปดูภายในกันดีกว่าอ้อลืมเปิดด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อน นี่ อันนี้อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ อันนี้นะคะก็ได้เป็นรถนะคะ ครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้เลย ภายในนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวภายในที่จะได้เป็นสีดำตัดสีเบจโครงสร้างรายละเอียดของคันนี้หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย ซ้ายและขวาน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ เม็ดอาร์ครายละเอียดทุกจุดยังเดิมๆอยู่นะ นี่เลยด้านท้ายนะคะ มาร์คแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้ เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูนะคะภายในตัวรถกันเลยดีกว่า ภายในตัวรถนะคะของคันนี้บอกเลยว่า ร้อนนะคะ <laughs> รถตากแดดนะคะ แต่ว่าเพิ่งมาตากข้างในนะ แต่ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ใครที่แบบขับมอไซค์อยู่นะ เปลี่ยนรถดีกว่านะคะ เป็นรถยนต์ดีกว่านะคะ ยิ่งมีเครดิตผ่อนมอไซค์อยู่ ถ้าเกิดผ่อนดีนะคะ ก็ออกได้เช่นเดียวกันนะคะ จัดได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์เลย ภายในตัวรถกว้างขวางนะคะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ สนองความต้องการให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้ ด้านในกว้างขวาง แอร์ด้านบนมาให้ สี่ จุดเลยนะคะ ถ้าถามว่าทำไมด้านในถึงร้อนนะคะ เพราะว่ารถยังไม่ได้สตาร์ทนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้าง รายละเอียดของด้านหน้ามีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกัน นี่ คันนี้นะคะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งนะคะ มีจอมาให้แล้วก็แอร์ปรับออโต้แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ถุง มีที่เก็บของให้ลึกมากบอกเลย ที่เก็บของเยอะมาก แล้วก็ที่วางโทรศัพท์นะคะ วางของจุกจิกด้านล่างก็ได้ ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้นะคะ พร้อมกับคาร์บอนนะคะ คาดมาให้ สวยแบบนี้เลยทั้งฝั่งของแผงประตูด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย นี่เก๊ใส่ของยังไม่ได้เคลียร์รถนะคะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะคะทำความสะอาดปรับ สภาพล้างดูดฝุ่นทำให้ครบนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ก็ทำให้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์นะคะ ของคันนี้กันเลยดีกว่า ห้องเครื่องอ่ะเปิดแล้วนะคะ มันมีอันเดียวนะคะ นึกว่าเป็นถังน้ำมันนะคะ แต่ว่าเปิดแล้วอ่ะเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะมีแผ่นกันความร้อนมาให้นะคะ พร้อมหัวน็อตนะคะ โครงสร้างเดิมๆ รายละเอียดเดิมๆเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เครื่องเบนซินนะคะ พันห้าร้อย เลย นี่ ตัวเครื่องนะคะมาแต้มสีโรงงานยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ที่สำคัญรายละเอียดโครงสร้างของตัวรถนะคะ มีรับประกันให้ด้วยนะคะ รับประกันโครงสร้างด้วยนะคะว่า ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ รถทุกคันถูกกฎหมายนะคะ ที่สำคัญเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยนะคะ ราคาของคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้อยู่นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตนะคะสต็อกรถให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ